สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอสอนออนไลน์นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นวิชาดนตรีป .2 ครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับผม สำหรับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับในเรื่องของบทเพลงสร้างสรรค์นะครับ ก่อนอื่นที่นักเรียนจะเรียนกันนะครับ นักเรียนต้องรู้จักความหมายและความสำคัญของบทเพลงก่อน วันนี้เราจะมารู้ในเรื่องของความหมายในแต่ละบทเพลงที่เราได้ยินที่เราได้รับฟังกันทุกวันนะครับ ความหมายและความสำคัญของบทเพลงนั้นนะครับ บทเพลงในแต่ละเพลงนะครับ มีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ และบทเพลงยังให้ข้อคิดต่างๆ ให้กับผู้ฟังอีกด้วย ซึ่งบทเพลงมีความสำคัญต่อมนุษย์ดังนี้ครับ ความสำคัญของบทเพลงนั้น 1. ให้ข้อคิดที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 2. ครับ สร้างความคิดและจินตนาการให้กับผู้ร้องและผู้ฟัง 3. สร้างความสุข สร้างความสุนทรีให้แก่ผู้ร้องและผู้ฟัง 4. ครับ ช่วยปลุกใจสร้างความสามัคคีให้คนในชาติ 5 ครับ 5 นะครับ ช่วยขัดเกลาจิตใจ และ 6 ครับช่วยผ่อนคลายและความเหน็ดเหนื่อย นะครับ นี่คือความสำคัญของบทเพลง นะครับ ในวันนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนอาจจะได้ฟังเพลงมาหลาย ๆ อย่างนะครับ วันนี้คุณครูจะมีความหมายของ บทเพลง พระราชนิพนธ์ นะครับ บทเพลงพระราชนิพนธ์คือเป็นเพลงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงแต่งประพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคำร้องทำนองนะครับ ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านมีพระปรีชามากในการในเรื่องของดนตรีในการแต่งเพลงไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีได้หลายชิ้นเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักนะครับในเรื่องของเพลงพระราชนิพนธ์ นะครับ วันนี้จะนำเสนอในเรื่องของเพลงพรปีใหม่นะครับ เนื่องจากว่า เราจะปีใหม่อยู่แล้วนะครับ นักเรียนอาจจะได้เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อน นะครับ หรืออาจจะไม่เคยได้ยินเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเพลงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่เลย นะครับ จริงๆแล้วเพลงนี้มีมาหลายปีแล้ว แต่ก่อนอื่นที่นักเรียนจะไปฟังเพลงนะ ให้นักเรียนรู้จักประวัติเพลงนี้ก่อนนะครับ เพลงพระราชนิพนธ์เพลงพรปีใหม่นะครับ เป็นเพลงอันดับที่ 13 นะครับ จากทั้งหมด 48 เพลงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังประวัติก่อนนะครับว่าเพลงนี้ใครแต่งยังไงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับคำร้องเพลงพรปีใหม่นะครับ คือ พระเจ้าบรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริครับ เพลงพระราชนิพนธ์เพลงพรปีใหม่นะครับ เป็นเพลงพระราชนิพนธ์อันดับที่ 13 ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2494 บางคนยังไม่เกิดเลยครูก็ยังไม่เกิดเลยครับ พระราชนิพนธ์ไว้เมื่อ 2494 นะครับเมื่อ รัชกาลที่ 9 เสด็จนิวัตพระนครและประทับณ พระตำหนักจิตรลดาลโหฐานพระราชวังวังดุสิตนะครับมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานพรปีใหม่ ให้แก่บรรดาพสกนิกรชาวไทยด้วยเพลงจึงพระราชทานเพลงพรปีใหม่นะครับและท่านทรงกรุณาโปรดเกล้าให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิรินิพนธ์คำร้อง เป็นคำอวยพรปีใหม่ และพระราชทานแก่วงดนตรีสองวงคือวงดนตรีนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวัวชนนะครับนำออกบรรเลงณ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและวงดนตรี สุนทราภรณ์นะครับนำออกบรรเลงโดยณ ศาลาเฉลิมไทยในวันปีใหม่นะครับในวันอังคารที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2495 อันนี้เป็นประวัติ ของเพลงพระราชนิพนธ์เพลงพรปีใหม่นะครับบางคนอาจจะไม่เคยฟังเดี๋ยวเราไปฟังเวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับอาจจะสนุก นะครับเดี๋ยวไงลองไปฟังกันเลยครับ
One, two, three, four.
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมในสมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมในสมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับ
เป็นยังไงบ้างครับ สนุกสนานกันไหมครับ เป็นเพลงพระราชนิพนธ์อันดับที่ 13 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งในเนื้อหาก็จะบ่งบอกอยู่แล้วว่า สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์เนี่ยครับ เรามีความหมายลองฟังเพลงดูความหมายของเพลงจะชัดเจนเลย เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวนะครับ ลองเป็นการที่เราฟังเพลงแล้วเราต้องฟังให้ด้วยรู้จักความหมายของเพลงด้วยนะครับ ยังไงช่วงนี้ยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะครับ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ใส่แมสล้างมือแล้วพยายามออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับ ถ้าภูมิต้านทานเราแข็งแรงนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่มาเบียดเบียน ยังไงถ้ามีข้อสงสัยนะครับ add ไลน์ตามนี้ครับ add ไลน์ ID ไลน์ครับ มาเป็นเพื่อนและสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็ผมฝากในช่องของ YouTube Channel ของผมด้วยอนุชาศิลปะวิโรจน์นะครับรบกวนติดตามช่อง Channel ด้วยนะครับ เป็นมีทั้งสื่อออนไลน์ต่างๆ แล้วก็มีความรู้ต่างๆต่างมากมายเลยนะครับ ยังไงก็จบคลิปนี้แล้ว ก็ยังมีคลิปต่อไปของวิชาอื่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย